คนตายอายุ 15 ชื่อว่าน้องดุ๊กนำชัย
อืม
น้องดุ๊กเองเนี่ยเห็นบอกว่าน้องดุ๊กอยากได้แหวนรุ่นจากเพื่อนเพราะน้องดุ๊กไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้แต่ว่าหลักการจะได้แหวนรุ่นน้องดุ๊กต้องยอมให้เพื่อนๆเตะอก
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าเพื่อนๆก็เตะอกบักเหตุการณ์นี้แป๊บหนึ่งนะตอนยอมโดนเตะอกคือ 28 มิถุนา
อืม
แล้วหลังจากนั้นดุ๊กหมดสติ
อืม
หามส่งโรงพยาบาลตายตอนแรกครอบครัวไม่รู้นะฮะว่ามันมีเรื่องกระสันอยากจะได้แหวนรุ่นแล้วยอมเตะอกแล้วจุดจบคือตายดูภาพน้องดุ๊กก่อนจะตายหน่อยอยากได้แหวนรุ่น
ค่ะ อืม
แล้วยอมให้เขาเตะอกเปิดคลิปขึ้นมาฮะ
ค่ะ
กว่าจะเรียนได้แหวนวงนี้
ใช่เหรอ
ปี มันต้องเรียนแรกอะเว้ย
แรกเหรอมัน5 ทีแหวน
กูรอกี่ปีวะ3 ปี13แม่นะ
ไอ้ผู้บ้านทำเพลงเลยกูขอก่อนเลยไหม
กูลดให้
ไอ้ดุ๊กกูขอก่อนนะไอ้โอเอาก่อนเลย เก่งเก่ง
กูบอกแล้วทีเดียวก็ไปแล้ว
ลุกลุกลุกอยากได้นี่ลุกนี่
เดี๋ยวดีเร็วเร็ว
ลุก ลุกอยากได้ไหมไงเหรอ
ไม่รู้มันจะมาเอาแหวนนั้น
เอาเร็ว
อยากได้ไหมไงไอ้ดุ๊ก
เอามือออก
มาดีกว่า
เอาซ้ำเลยอย่าให้มันขาดต่อเดี๋ยวมันไม่รับรุ่น
ลุกดิ
เรียนก็รับ
เฉยเอาเลยเองเอา
มางั้นกูรับเองมา
ไอ้ดุ๊กเอาดิ
เดี๋ยวกูเอาให้เองมา
โดนอะไรเตะหน้าอก
ไอ้มึงไม่เตะท้อง
ไอออมเตะเข้าไอออมเตะเข้า
กูเก็บกดที่พี่จุ้ยเตะกู2 ทีเกือบหลับ
ใช่เหรอ
ตอนนั้นที่รับเข็มขัดหู
ไปมา
เตะเกือบหลับเข็มขัดหูรั่วเลย
เตะเอง
โคตรใหญ่
เตะกู2 ทีเกือบหลับ
ใช่เหรอมันสองเกือบหลับเลยเหรอ
กี่ทีเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ
กี่ทีเดียวก็ไปแล้วเนี่ย
15 ที
เร็ว
จริงไหม
เร็ว ยอ
เร็ว
กี่ที
ครับนี่น่าจะใกล้ตายแล้วมั้งฮะ
อืม
นี่จุกนะฮะเตะฟาดเข้าไปนี่ฮะเปิดเสียงด้วยฮะให้ได้ยินไม่เป็นไรฮะจะได้ดู
ทีเดียวก็ไปแล้ว
พฤติกรรมนิสัยสันดานเวลาคนเนี่ยนะฮะมันทำอะไรยังไงไว้ คุณผู้ชมฮะแต่เราหยุดภาพ
อืม
เนี่ยน้องเหมือนสลบล่วงแล้วนะฮะแล้วประเด็นก็คือตอนที่แก๊งนี้มันเอาน้องดุ๊กส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมฮะมันไม่บอกว่ามันมีการเตะอกเพื่อจะให้แหวนรุ่นมันต้องเตะ5คนนะฮะไอโอมเนี่ยคือประเดิมคนแรกล่าสุดวันนี้ดุ๊กเป็นยังไงนะครับเมย์
คือทางด้านของเสียชีวิตค่ะ
ตายใช่ไหม นี่ฮะดุ๊กตายแล้วนะฮะวันนี้ทางด้านย่าของดุ๊กเนี่ย แล้วก็ครอบครัวคุณอธิศักดิ์แล้วก็ นางละมูลไปแจ้งความสภ.บางบัวทอง โดยตำรวจไปเอาตัวโอมเปิดก่อนจำได้ไหมไอโอมมึงก่อนป่ะมึงก่อนป่ะนี่ฮะตัดภาพไปที่ครอบครัวด้วยฮะ
อืม
เพราะวันนี้คุณย่าเปิดใจกับเรามีแหวนเนี่ยไหนขอดูแหวนหน่อยที่ทำไมมันอยากได้อะไรกันนักหนาเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าพบว่า สาเหตุการตายเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองแต่ญาติกำลังบอกว่าไม่ใช่นี่ แหวนไม่มีค่าเลยเลย ใช่ป่ะแต่พวกเขาคงอยากได้แหละคุณย่าว่ายังไงกับครอบครัว
ใช่ค่ะ คือประเด็นอย่างนี้ค่ะลักษณะคือศพของน้องดุ๊กเนี่ยเปียกมาด้วยเขาก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเตะไปแล้วคือเท่าที่ทางครอบครัวได้ยินข่าวมาจริงไหมที่ทางด้านของน้องดุ๊กเนี่ยหลังจากโดนเตะจนสลบไปแล้วมีการเอาถังน้ำมาสาดใส่เพื่อจะให้ฟื้นแล้วมีการเตะซ้ำกระทืบซ้ำจนตายจริงไหมคุณย่าละมูลบอกว่าวันที่จัดงานศพเนี่ยทางด้านโอมอ่ะผู้ก่อเหตุกับกลุ่มเพื่อนมางานด้วยคุณย่าเดินเข้าไปถามเลยโอม
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ เออ
ได้แต่ร้องไห้บอกขอโทษค่ะคุณย่าเลยถามโอมจริงไหมที่เตะทางด้านน้องดุ๊กจนสลบแล้วเอาน้ำไปราดอีกตั้ง4ถังให้ฟื้นตอนแรกโอมปฏิเสธแล้วบอกว่าเพื่อนเขาแค่เอาน้ำมาลูบหน้าเฉยๆจะได้ให้ฟื้นคุณย่าถามต่ออีกว่าจริงไหมดุ๊กสลบไปแล้วยังกระทืบซ้ำเขาอีกตอนแรกโอมก็ปฏิเสธค่ะแต่มายอมรับทีหลังบอกว่าพอดุ๊กสลบไปแล้วมีการกระทืบซ้ำอีกคราวนี้สิ่งที่ครอบครัวสงสัยต่อไปก็คือว่าโอมไม่น่าจะทำคนเดียวน่าจะมีคนช่วยกระทืบอีกด้วยหรือเปล่า
อ้าว โอ้ย ใช่ เพราะโอมตัวเล็กกว่าดุ๊กที่อันนี้พ่อก็พูดและน่าสนใจคือเอาโทรศัพท์ของลูกชายเข้าไปด้วยนะฮะ
ค่ะ หนีไปด้วย
อันนี้คุณพ่อบอกมันคุยอะไรกันฟังเสียงคุณพ่อเลยก็ได้ฮะเพราะว่าคุณย่าก็เล่าคล้ายกับคุณพ่ออดิศักดิ์ที่กำลังสงสัยว่าสุดท้ายเอาโทรศัพท์ของลูกเขาไปด้วยซึ่งเขากำลังแปลกใจว่าเอ๊ะมันคุยอะไรยังไงกันนะฮะ
เขาเสียชีวิตจากตรงนี้ไม่ใช่มาเสียที่โรงพยาบาล
เสียจากที่เกิดเหตุแล้ว
ใช่ แล้วไอ้คนที่เอาไปส่งก็เป็นไอ้ชุดที่ทำร้าย
ที่ทำ
ใช่ ไปถึงแล้วหนีผมได้ยินมาคือเปียกทั้งตัว แล้วถามว่าคนเราอะ ถ้าเอาผ้าลูบมันเปียกทั้งตัวไหมไม่เปียกอย่างเก่งก็สูงสุดก็แค่คอแต่นี่มันเปียกมาทั้งตัว
ครับ
แล้วตรงนี้ตัดไปเลยนะครับแล้วตำรวจเมื่อวานผมเข้าไปเขาบอกว่าถ้าอยากจะได้ ตัวผู้ต้องหาเพิ่มก็ต้องให้ผมมาขอ ก็หากล้องวงจรปิด
อ๋อ
กับ พยาน แวดล้อมที่เห็น ที่รู้ว่าออกมากันกี่โมง
ครับ
ตรงไหนทำร้ายกันตรงไหนตีกันตรงไหน จุดไหนบ้างอะไรบ้างผมถามว่า
คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่พ่อถามฝากตำรวจบางบัวทองนะฮะให้เขาหาวงจรปิดเอาเขาประเคนคลิปให้ดูแล้วนะฮะเอาเปิดคลิปอีกรอบนึงพ่อเขาไปหามาให้แล้วนะฮะบางบัวทองใช่ไหมนี่เอาพื้นที่โรงพักบ้านฉันซะด้วยเนี่ยนะฮะนี่ฮะเอาแต่ผู้กำกับน่ารักเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกน้องจริงหรือเปล่าให้เขาหาหลักฐานแล้วเขาสงสัยว่าโอมไม่ได้ทำคนเดียวทั้งหมดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อให้นะฮะเดี๋ยวหาวงจรปิดให้ก็ได้เพราะพ่อแกก็แก่แล้วนะฮะตำรวจไล่ให้คนแก่ไปหาวงจรปิด
ค่ะ